Nokia ซุ่มพัฒนา Smartphone ห้าจี ราคาประหยัด ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดร้อย Series Nokia ซุ่มพัฒนา Smartphone ห้าจี ราคาประหยัด ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดร้อย Series ปัจจุบันนี้ Smartphone หลาย ๆ แบรนด์ได้เปิดตัว Smartphone ห้าจี ของตัวเองออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ทาง เอช เอ็ม ดี Global มี Smartphone ห้าจี เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นครับ คือรุ่น Nokia แปดจุดสาม ห้าจี ซึ่งก็ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่า เอช เอ็ม ดี Global จะเปิดตัว Smartphone ห้าจี เพิ่มเติมครับ โดยมีรายงานว่า เอช เอ็ม ดี Global กำลังซุ่มพัฒนา Smartphone ห้าจี ราคาประหยัดรุ่นใหม่อยู่ในตอนนี้ครับ โดยมีข้อมูลมาจาก Nokia Power User รายงานว่า เอช เอ็ม ดี Global กำลังพัฒนา Smartphone ห้าจี ราคาประหยัดรุ่นใหม่ ที่ใช้ชิปตระกูล MediaTek Dimensity แปดร้อย Series แต่ยังไม่ระบุว่าเป็นชิปรุ่น แปดร้อย หรือ แปดร้อยยี่สิบ นะครับ และยังไม่มีรายละเอียดของ Smartphone รุ่นนี้ด้วยครับ แต่เบื้องต้นคาดว่าไม่ใช่รุ่น Nokia เจ็ดจุดสาม อย่างแน่นอนครับ เพราะแหล่งข่าวอ้างว่า Nokia เจ็ดจุดสาม จะใช้ชิปเซตตระกูล Snapdragon และจะมีทั้งเวอร์ชัน สี่จี และ ห้าจี จึงเป็นไปได้ว่า Smartphone Nokia ห้าจี รุ่นใหม่นี้ จะเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งอาจจะช้าไปสักหน่อยครับสำหรับการทำตลาด Smartphone ห้าจี ราคาประหยัดครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ หรืออาจมีการเลื่อนเปิดตัวให้เร็วขึ้น เพื่อแข่งกับแบรนด์อื่นๆ ก็เป็นได้ครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ